ในคลิปนี้นะครับเราก็มีข่าวมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับสกินใหม่นะครับที่เตรียม collab กับเกม rov นะครับณตอนนี้ทางเพจ Garena นะครับได้มีการประกาศแล้วว่าสกินจากอนิเมะโคนันนะครับเตรียมร่วมมือกับเกม rov นะครับโดยสกินนะครับก็จะมาถึงสองสกินนะครับมีของจอมโจรคิดและก็โคนันนะครับสกินจะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับทั้งสองสกินจะเป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูเอฟเฟกต์คร่าวๆนะครับเพราะว่าในตอนนี้ทางตัวเกม Hok นะครับหรือ Honof of King นะครับได้มีการร่วมมือไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เอฟเฟกต์ก็คล้ายๆกันนะโดยของโคนันนะครับจะเป็นของยอนนะครับ นี่นะครับโมเดลด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ สกินนี้นะครับก็จะมีนะครับในส่วนของรูปโปขยับได้นะครับแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของลูกเล่นนะครับอย่างป้ายประกาศคลิปพวกนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีท่าทางล้อเลียนนะครับเป็นการยิงเข็มพิษใส่เป้าหมายนะครับแล้วก็เดินรอบตัวเป้าหมายนะครับสกินนี้นะครับจะมีปุ่มสกินเพิ่มเข้ามานะครับปุ่มมาแน่นอนนะครับ ปุ่มมาแน่ครับ ปุ่มก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับอันนี้ก็คือปุ่มสกินนะครับนี่เลยครับ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สกินนี้นะครับจะมีลูกเล่นนะครับไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะครับก็คือการเปลี่ยนคลิปครับนี่ครับ เปลี่ยนคลิปเป็นยอดนักสืบครับ เห็นไหม ทางเมกาคลิปนะครับทางรถ ทั้งทหารนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น ยอดนักสืบนะครับ อันนี้ก็คือของตกแต่งคร่าวๆนะครับส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมเลยครับส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับ Hero Skin Land นะครับก็ทักมาได้ที่เพจแอดมินต้นที่พีเจ็ดนะครับของจริงก็มีคนติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับอย่าลืมนะครับแอดมินต้นที่พีเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติแล้วก็ passive ครับ นี่นะครับ ปึ๊บ จะเป็นการยิงเข็มพิษรัวๆนะครับเข้าไปโจมตีเป้าหมาย แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่หนึ่งครับ นี่ครับจะมีหน้าด็อกเตอร์โผล่ขึ้นมานะครับ จากลูกระเบิด ปุ๊บ นี่ครับ ด็อกเตอร์เคโรปุ๊บ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่สองครับ เป็นการเตะลูกบอลนะครับออกไปนะครับ นี่เลยครับ ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิล Ultimate ครับ นี่ครับ Ultimate จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ นี่เลยครับเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เอฟเฟกต์ของ Recall ที่ท่าวาร์ปครับ นี่ครับท่าวาร์ปครับก็จะเป็นการสืบสวนนะครับว่าใครเป็นคนร้ายนะครับ แล้วก็วาร์ปนะครับ แล้วก็สกินนี้จะมี character นะครับ ตอนเดินจะขี่สเก็ตบอร์ดนะครับ ดูนะ นี่เลยครับ เท่มากเลยฮะ character ตอนเดินนะครับ ชึบชึบแล้วก็มี character ตอนอยู่นิ่งนะครับ อยู่นิ่ง ก็จะมีน้องรันนะครับ โทรมา แฟนของโคนันนะครับ นี่นะครับปึ๊บแบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มานะครับก็เป็นสกินของจอมโจรคิดนะครับ อันนี้ก็มีครบนะครับทั้ง F Skill แล้วก็ เอฟเฟกของท่าวาร์ปนะครับ นี่นะครับฉากเปิดตัวนะครับ จอมโจรคิดนะครับเป็นสกินของฮายาเตะนะครับ ที่หลายคนรอคอยนะครับนี่เลยครับนะครับโมเดลด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็สกินนี้นะครับ รูปโปขยับได้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับนี่ครับปลายประกาศคิวครับ แล้วก็ท่าทางล้อเลียนนะครับนะครับ แล้วก็เดินวนรอบตัวเป้าหมายนะครับ สกินนี้นะครับก็จะมีปุ่มสกินเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือปุ่มนี้เลยครับ ปุ่มนี้ครับ นี่ครับ ส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมนะครับ เรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติแล้วก็ passive ครับ นี่ฮะชึบจะเป็นการปล่อยไพ่นะครับ ไปโจมตีเป้าหมายนะครับ เป็นการยิงไพ่นะครับปึ๊บแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลที่หนึ่งครับ นี่ครับก็จะมีคล้ายๆกับนกนะครับ สีขาวบินออกจากตัวเป้าหมายเมื่อเราโจมตีนะครับ นี่ครับ แล้วก็สกิลสองครับ นี่ครับสกิลสองก็จะมีนกนะครับ ออกมาจากตัว เมื่อเรา blink นะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอฟเฟกต์ของ Recall หรือท่าวาร์ปครับ นี่ครับท่าวาร์ปอือหือปึ๊บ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 แล้วก็เอฟเฟกต์ของ Recall นะครับ ก็จะมีรถตำรวจนะครับ วนรอบตัวคิดแล้วก็วาร์ปครับ นี่นะฮะสกินนี้นะครับจะมี character ตอนเดินนะครับ แล้วก็มี character ตอนที่อยู่นิ่งครับชึบนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการพามาดูสองสกินใหม่ที่เตรียมร่วมมือกับเกม rov นะครับ